ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผมพี่นะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มเรื่องแรกเลยนะผม ครับ นี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะผม เนี่ยครับเนื้อชินตะกัวนะผม เนี่ยครับหลังอกเรานะผม เนี่ยครับ วิหารพระพุทธชินราชนะผมเนี่ยปี2487นะผม เนี่ยเป็นเนื้อตะเกากัวโบราณนะผมเนี่ยเสกพิธีใหญ่นะผมเนี่ยโดยเกจิแห่งยุคเก่ามากมายนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยเป็นเนื้อชินตะกัวนะครับเนี่ยพระผ่านการใช้มาก็ เนี่ยก็เก่าตามเวลานะผมเนี่ยก็จะมีรอยมีอะไรนะผม ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะผมเนี่ยครับ พี่น้าไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยด้านหลังอกเรานะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ จะมีคำว่าอกเรานะผมเนี่ย วิหารพระพุทธชินราชนะผม เนี่ยก็จะมีรอยตามกาลเวลานะผมเนี่ยแต่ยันก็ยังคมอยู่นะผมเนี่ย พี่น้าไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เป็นเนื้อชินตะกัวเก่าครับปี2487นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยครับ ถือว่ายังสวยอยู่นะผมเนี่ยดูหน้าตานะครับ เนี่ยเป็นพระพุทธชินราชนี่ก็เป็น พระพุทธรูป เนี่ยปางมารวิชัยนะผมเนี่ยมีซุ้มเรือนแก้วนะผม เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะผมเนี่ยและเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ เนี่ยชาวจังหวัด พิษณุโลกนะผมเนี่ยและ คนไทยทั้งประเทศนะผมเนี่ย ที่เคารพศรัทธานะผม เนี่ย เป็นเหรียญยุคเก่านะผมเนี่ยครับ เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะผมเหรียญนี้ก็แบ่งปันที่290 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับมีมาแบ่งปันอีกแล้วผมเนี่ยบางทีก็ได้มาแพงบางทีก็ได้มาถูกนะผมเนี่ย นี่เป็นพระกิ่งนาคปกนะผมเนี่ยครับ วัดพระธาตุพนมนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจังหวัดนครพนมนะผม เนี่ยออกปี12นะผมเนี่ยครับปลุกเสก พิธีใหญ่นะผมเนี่ยพระดีพิธีใหญ่นะครับ เนี่ยโดย เนี่ยพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะผมเนี่ย และ พระเกจิสายกรรมฐานภาคอีสานมากมายนะผมเนี่ยร่วมกันพุทธาภิเษกและปลุกเสกในปีนั้นนะผมเนี่ยในปี12นะผม เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระดีปีลึกอีกรุ่นหนึ่งนะผมเนี่ยของภาคอีสานและ ของคนไทยทั่วประเทศนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยเป็นพระกิ่งพระธาตุพนมนะผมเนี่ย รับประกันแท้ทุกองค์นะผมเนี่ยผิวจริงสวยนะผมเนี่ยจะออกเป็นเนี่ยเป็นผิว เนี่ยน้ำทองอย่างนี้นะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นพระธาตุพนมนะผม เนี่ย พระธาตุพนมนะครับเนี่ยกิ่งพระธาตุพนมนะผมเนี่ยจะอุดกิ่งใต้ฐานนะผม เนี่ย ประกันแท้นะผมเนี่ย มือใหญ่ๆก็เช่าหากันแพงนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เหมือนคราวที่แล้วผมมาแบ่งปันก็ราคาก็นิดนึงนะผมรอบนี้ได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่นักในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะพระดีพิธีใหญ่นะครับปี12นะผมเนี่ยเกจิมากมายในปีนั้นร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ย 390 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็น พระร่วงหลังลางปืนนะผมนี่ครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะผมเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่นะผม เนี่ยจัดสร้างใน พิธีมหาพุทธาภิเษกนะผมเนี่ย พิธีพระพุทธสีหิงจำลองนะผมเนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะผมเนี่ยหน้าวัดพระธาตุดอยสุเทพ เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่นะผมเนี่ยออกปี15นะผม เนี่ยโดยปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์มากมายนะผมเนี่ย108 รูปนะผม เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการจัดสร้างอย่างยิ่งใหญ่นะผมเนี่ยวัดพระธาตุดอยสุเทพนะผม เนี่ยและพระเกจิร่วมนั่งปกอธิษฐานจิต ปลุกเสกนะครับหนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะผม เนี่ยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับเนี่ยหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะผมจังหวัดเชียงใหม่นะผม เนี่ย แล้วก็ พระอาจารย์นำนะวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงนะผม นะครับนอกจากนี้ก็ อาจารย์ชุ่มชัยคีรีนะผมเนี่ยก็เป็นศิษย์สายเขาอ้อนะผมเนี่ยมาเป็นเจ้าพิธีเป็นฝ่ายฆราวาสนะผมเนี่ย นับเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของภาคเหนือนะผมเนี่ยในยุคนั้นเลยนะผมเนี่ยปี15นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยพระผ่านการเวลามาก็ เนี่ยหลายสิบปีก็ถือว่าสวยอยู่นะผมเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้เป็น เนี่ยสะดือกลมกับสะดือเสี้ยวนะผมเนี่ยจะมี2บล็อกนะผม เนี่ยรอยเท้าคมๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยมือนะผมก็ถือว่าสวยนะรับประกันแท้ทุกองค์นะผม เนี่ยพี่นั่งในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม เนี่ยถือว่าเป็นพิธีใหญ่มากในยุคนั้นนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพระร่วงลางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพนะผม เนี่ยครับ เกจิ108คาจารย์ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยครับ เนี่ยถือว่าสวยนะผมเนี่ยพระผ่านกาลเวลามานะผม เนี่ยก็จะมีหลังเป็นเนี่ยเจดีย์นูนกับเจดีย์จมนะผม เนี่ยจะมี2บล็อกนะผม เนี่ยองค์นี้ก็แบ่งปันที่490 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยถือว่าเป็นพระดีพิธีใหญ่นะปีลึกนะผมราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่นักในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยรับประกันแท้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เนี่ย เป็นพระลีลานะผมเนี่ย พระพุทธปางลีลากำแพงนิ้วนะผมเนี่ยวัดพระพาชัยนะครับเนี่ยกรุงเทพนะผม เนี่ยเป็นเนื้อชินตะกัวนะผม เนี่ยออกปี13นะผมเนี่ยนี่ก็ปลุกเสกพิธีใหญ่นะผม เนี่ยออกปี13วัดพระพาชัยนะผมเนี่ยนี่หนึ่งในนั้นก็มีพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะผมเนี่ย วัดสวนขันนะผมเนี่ยร่วมฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะผมของหลวงพ่อนะผมเนี่ย พ่อท่านคล้ายได้ตั้งจิตอธิษฐานปลุกเสกนะผมเนี่ย วัตถุมงคลนะวัดพระพาชัยนะผมเนี่ย ก็เป็นการจัดพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่นะผมอีกรุ่นหนึ่งนะผม เนี่ยเกจิยุคนั้นร่วมฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ย หนึ่งในนั้นก็มีพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์แห่งวัดสวนขันนะผม เนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะผมเนี่ยหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะผมเนี่ยกรุงเทพนะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยดูจมูกครับผม เนี่ย แล้วก็หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะผมและเกจิอีกมากมายนะผมเนี่ยร่วมฐานจิตปลุกเสกนะครับ ในปี13นะผม เนี่ยเหรียญสวยมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นวอกวงเดือนนะผมเนี่ยวัดพระพาชัยนะผมเนี่ยรับประกันแท้ทุกองค์นะผม เนี่ยเป็นวงเดือนนะผม ครับพี่นักในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ องค์นี้ก็แบ่งปันที่390 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยเขาแล้วผมได้มาแบ่งปันน่าจะแพงกว่านี้นะผมเนี่ยรอบนี้ก็ ผมได้มาไม่แพงนะครับก็แบ่งปันนะผมเนี่ยตามราคาที่ได้มานะผม ครับพี่นักไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ390 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่นักคนไหนสนใจสายใครแค่ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ช่องไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม